อืม เออ แม่นอยู่
แม่น โอ๊ะ ตกใจหมด
มันอันนั้นเด้ ไซส์ใหญ่
มันแซ่บ มันเปาะ เนื้อมันนั่น มันงามแม่ออก ไซส์น้อยมาหลายก็ได้ขาย
ไซส์น้อยก็ให้ซุมเขาเจ้าเอาไปส่งเนาะ
แล้วก็อาศัยว่าปาดส่งไปพร้อม แกก็ส่งอัน 200 จั่งซี้ ไปบวกเอา แล้วแต่เจ้าสิบวกจักบาท
แล้วบ่ ซุมถาดน้อยๆ น่ะบ่
แม่น ปกติแกขายเอง
เขาเจ้าก็จะขายนำอยู่ ซุมจะขายก็ได้ เคยได้ขายเนาะ
รอบหน้าเบิ่ง รอบนี้มันว่ามันมีหมอ พู้น รอบพุ่นละ
มันเงาะบ่
มาแม่น เงาะอยู่หั่นกะ
โอ้ อันนี้สั่งแล้ว สั่งแล้ว ปอกอย่างเดียวแม่นบ่นี่ไก่
แม่นออก
ยังว่าไปซื้อทุเรียนบัวขาวเนาะ บ่กล้าซื้อเนาะมุกเนาะ หากินแต่นำไก่ <laughs> บางเทื่อเขาบ่นั่นเฮาเด้เนาะ
แม่น
ขายแล้วเขาก็ขายแล้วขายเลยจั่งซี้แหม โอ้
ขายแล้วขายเลย แล้วยังเฮาก็ยัง เออ เดี๋ยวโยนให้รอบหน้าเด้อ แถมให้ไปจั่งซี้ ว่ากัน
ฟุกมันน่ะตื่นบ่ฟุก เถ้าแก่น้อย ท่องเที่ยวแล้วเนาะฟุกเนาะ
พ่อของจอดหาเลาะก่อน ขาไปมันได้จอดอยู่ แต่ว่าขามามันจอดบ่ได้แล้ว ทุเรียนเต็มรถแล้ว โอ้ ลืมเบอร์หมู่
<laughs> ระวังอยู่มุก ระวังอยู่มุก
เอาเจ้าบาทไป เออ น้ำ 600 แล้วมุกตัวนะ
ประเดิมเนาะ มันหมานเด้อ
ขายแต่ยามนี่ ยามบักเงาะมันบ่ได้กำไรเด้อ
แม่น
กำไรมันโลละบ่กี่บาทนึงเด้ 4-5 บาทนึงเด้
อันนี้ก็ไคแน่เนาะ
แม่น มัน
สมาเคาะเป็นเนาะ ปุ้งๆ นี่คือหยังสุกบ่
สุก แต่ว่าก็บ่สุกดอก
เปลือกบางแม่นบ่
บาง
โอ้ นั่นในบอมเบย์มีรูปสติกเกอร์ฟุกนะเพิ่น
เบอร์นี้เลยบ่
แม่น แม่นเนาะไก่เนาะ
แม่น แม่น ออกไปหมด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อยจนดังปุ๊บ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 
อัปเดตอันนั้นบ่
มื้อนี้วันอาทิตย์ ยาวอะไปขาย
เอาแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว 4 3 4 ถ้ามื้อใดมันสิมาจังกะโลออกแก้ว
แม่นตัวเนาะ
ตั้งไว้ก็จัก มันก็บ่มีประโยชน์นะแม่หรอก
มันก็บ่เอาไว้โดนแล้วเนาะ
แม่น ทุเรียนน่ะมื้อใดฮ้อนๆ แม่น อุกโลด